โอ้โห โอ้โห มันเริ่มทอดินนะครับ มันเริ่มทอดิน ทอดินหรือชนดินนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมวรวิชโดยในวันนี้เนี่ยผมก็ จะไปดูวัวผมที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งพ่อผมก็มามัดไว้ตรงนั้นได้เมื่อวานนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ซื้อไอ้กระดิ่งอันนี้มานะครับ เป็นกระดิ่ง สีทองทองเหลืองแบบนี้นะครับ มันน่าจะเป็นทองเหลืองแน่ๆนะครับ ซื้อมาราคาหลายร้อยเลยนะครับ จะเอาไปให้วัวของผมตัวนั้นใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับเชือกอะไรแบบนี้นะครับ นี่เลยมันก็จะดังแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเอาไปใส่ไว้ตรงนู้นแล้วนะครับ เหมือนพ่อผมกับแม่ผมกำลัง ดูวัวอะไรอยู่สักอย่างตรงนู้น เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ พอเดินมาแป๊บหนึ่งเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นี่เอง นี่เลยวัวของผมก็คือตัวนี้นะครับ ตัว ดำๆเทาๆอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็พ่อกับแม่กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปดูนะครับว่าทำอะไรกันแน่ ยอ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่อนข้างจะไม่อ้วนนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นชาโลเล่นะครับ ตัวนี้ จะหนีอย่างเดียวเลยนะครับ
我去拜拜啊，那เขาไล่ เอาจะเอามาทำไมอ่ะ เขาไม่อยู่เลย
ยอ อ๋อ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 
เอาหนาบ่หนาขอชั่วละ จ้างตัวน่ะหนูชั่วหรอ
นี่เลยนะครับ ตัวของผม
ตัวอยู่
ไม่ได้มาดูตั้งเดือนกว่าแล้วนะครับ ซึ่งเหมือนมันจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยอ
จ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
中了。
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเอาไอ้กระดิ่งนี้นะครับ มัดใส่คอมันนะครับ ให้มันห้อยไว้นะครับ จะได้เท่ๆ แล้วก็เวลามันไปไหนจะได้รู้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ โดยลูกผมก็มาด้วยนะครับ นิ่งกิ๊บอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็หมูอ้วนก็มาด้วย พามาดูวัวนะครับ โอ้ย ยิ้มให้กล้องด้วยนะครับ โอ้ อะไรกันล่ะเนี่ย ปิ้ง ปิ้ง ซึ่งอากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ตรงนี้ ไม่หนาวหรอกนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนมาก โอเค จะไป มัดกระดิ่งดีกว่าครับ เดี๋ยวอ๋อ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  อ๋อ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  อ๋อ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  เดี๋ยวผมต้องมามัดใกล้ๆตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มัดกระดิ่งได้นะครับ อ๋อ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  อ๋อ อ๋ออ๋อ
วิ่งมาเลยว่ะ เดี๋ยวมองไปก็อยู่แล้วก็นอนถึงห้าหรอ
แล้วผมก็มัดมันได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอากระดิ่งอันนี้เลยนะครับไปมัดใส่คอนะครับ
เออที่ป้าเดี๋ยวลงดูได้ หนูก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าที่คนบอกว่าคนคนก็กินเกลือส่วนเกลือก็น่าจะ บอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อ
เชือกเล็กไปเปล่า เชือกไม่เล็กอ่ะ
ไม่เล็กหรอก โอเคซึ่งก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าคนไม่คุ้นเคยเนี่ยอย่าอยู่ใกล้มันนะครับเดี๋ยวมันจะควิดเอาได้นะครับ อ๋อ นี่เลยครับอยู่ตรงนี้ แต่ว่าช่วงเชือกนี้มันจะลุงลังสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันสนมากนะครับตัวนี้ มัดไว้ไม่ดีนี่มันแอบ อย่างแรงแล้วก็เชือกหลุดเชือกขาดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปชนกับต้นตัวอื่นอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้นี่ ไม่ไหวเลยนะครับต้องมัดดีๆนะครับ มันไม่ดีนี่แอบไปเที่ยวชนตัวอื่นไปเรื่อยเลยนะครับ
เอ๊ะเจ๊เก่าก็ถ่ายเราก็เฉยใหม่ ชอบวัวมากเลยอ่ะ เห็นวัวแล้วหัวเราะ มาอยู่ตรงนี้ดิ
นี่เลยมันชอบให้ผมเกามันนะครับ นิ่งเลยนะครับแต่เมื่อกี้ตอนที่ผมมัดไอ้กระดิ่งอันนี้เนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยชอบนะครับมัน ดิ้นไปดิ้นมานะครับแต่ผมก็มัดจนได้นะครับ เลยเดี๋ยวสักพักเนี่ย ผมกับพ่อผมเนี่ยจะจูงตัวนี้นะครับแล้วก็ ชาโลเล่ตัวนี้นะครับ ไปมัดไว้นู่นเลยบนเขาแล้วก็เดินไปอีกไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งผอมๆหน่อยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันหญ้ามันแห้งแล้งนะครับก็เลยไม่ค่อยมีอะไรกินนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยซึ่งคิดว่าฝนก็เริ่มตกนะครับก็มันก็อาจจะ อ้วนขึ้นนะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่ยาวมากนะครับยาวเท่านี้เอง ประมาณ คืบนิดๆนะครับถ้าวัดจากข้างนอกครับข้างในก็ประมาณ คืบหนึ่งนะครับไม่ค่อยถึงด้วยนะครับ อายุสี่ปีแล้วนะครับตอนนี้ ถ้ายังไม่ถึงก็เกือบถึงก็สี่ปีเลยละกันนะครับเพราะว่ามันเกิดประมาณช่วง ช่วงปลายเมษาพฤษภานี่แหละนะครับ จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับแต่อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ฝนเริ่มตกมานิดหน่อยนะครับช่วงพายุ ฤดูร้อนกำลังเข้านะครับ อ๋อ ซึ่งตัวมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่มันก็ไม่ใช่พวกที่จะเล็กๆมากนะครับ ปานกลางนะครับอันนี้ไซส์นี้ ถ้ามันเต็มๆเนี่ยสี่ร้อยโลได้นะครับ จะถึงสี่ร้อยยี่สิบได้เลยนะครับ โอ้โห โดยวัวชาโลเล่เนี่ยมันจะร้องคล้ายๆกับพวกช้างเลยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ร้องโอ้โหบางทีอยู่ในป่าเนี่ยมันร้องนี่นึกว่าช้างป่ามานะครับ แต่ที่จริงมันคือวัวชาโลเล่นะครับมันจะร้องเป็นธรรมชาติของมันนะครับ และเมื่อกี้นี้มันมัดอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับผมก็ปล่อยให้มันกินหญ้าบริเวณนี้ไปก่อนนะครับ มันคิ้วมันจะขาวๆเป็นสองเส้นครับ มองจากด้านหน้านี้ นี่เลยเสียงก็จะดงเด้งดงเด้งแบบนี้เลยนะครับ เวลามันอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่มัดอันนี้เนี่ยมันไปแอบอยู่ตามพุ่มไม้อะไรแบบนี้เราจะไม่เห็นเลยนะครับ ว่า เฮ้ยวัวหายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีไอ้กระดิ่งอันนี้เนี่ยรู้เลยนะครับ อยู่อีกฝั่งเขาหนึ่งบางทีเนี่ยก็ยังได้ยินเลยนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อวัวตัวนี้อยู่ตรงนี้นี่เองอะไรแบบนี้นะครับ อืม โอ้โห มันเริ่มทอดินนะครับ มันเริ่มทอดิน ทอดินหรือชนดินนั่นเองนะครับ
อะไรโมโหอะไร
โอ้มันไปนู่นแล้วนะครับ ต้องดึงมันไว้ก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ จะไปหาอีกพวกหนึ่งอยู่ในคอกนี้นะครับ ประมาณสามตัวนะครับ ก็ตรงนี้สองตัวนะครับ ไม่ให้มันไปนะครับ เพราะว่าข้างในนู้นเนี่ยมีตัวที่เขาหลุดอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะไป แอบชนกันอีกนะครับ เราใส่ให้มันมันก็จะดังแบบนี้เลยนะครับ ตรงเต็งตรงเต็งแบบนี้นะครับ อยู่ไกลๆเราก็รู้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเวลามันแอบหนีไปที่อื่นนี้เราก็จะได้ยินเสียงแล้วเราก็จะรู้เลยนะครับ ว่า มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เอากระดิ่งมาให้วัวใส่แค่นี้เองนะครับ แต่ก็กินเวลาไปหลายนาทีเหมือนกันนะครับ ในคลิปนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนนี้ผมอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็สักพักเนี่ยก็จะจูงไปบนเขานู่นนะครับ ไกลมากนะครับ ก็จะไม่พาไปถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับ แล้วกล้องตัวนี้เนี่ยมัน ถ่ายยากนะครับ ถ้าคนเดียวนะครับ เราต้องตั้งแบบนี้แล้วก็ถ่าย ถ้าจูงวัวไปเนี่ยถือนี่มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเค ก็ลาไปเลยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ